สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีคร
เออโชคดีทุกคนนะโชัคให้มางวดนี้ก็ได้
บ
ค่ะ
อืม
ให้เขาต้องเต็มคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ
ครับ เป็นคลิปที่สองครับ
ค่ะ ของงวดวันที่1กรกฎาคม2567ค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะส่วงกลางเนาะค่ะ อันนี้เป็นส่วงกลางค่ะ
ตรงกลางเออ
ค่ะฝันจังไดคุณพ่อ
ฝันว่าลงไปทงเนี่ยวะยางลงไปทง ไอ้ขอบงัวร้ายขนาด เราจะไปหันเรื่องงัวที่ส้นได้คนนะแต่งัวส้นช่วยเรื่อยได้คนนะ บ่ายยางไปไก่งัวเขาผูกไว้มันหาบ่ส้นมันหายางมาหามาดมอยู่มันหาบ่ส้น
ค่ะ
บ่ายก็ยางไปอีกยางไปเรื่อยๆไปพอเกี้ยน องค์งัวเทียมเกี้ยน งัวเทียมเกี้ยนก็มาบ่ายนี่ งัวเจ้งัวเทียมเกี้ยนเอาตัวหน่อยตัวใหญ่เอาตัวหน่อยก็ตัวใหญ่เอาเทียมเพิ่นว่า เอาเทียมกันมันสิไปเสมอกันอยู่บ่เสมอเพิ่นน่ะตัวน้อยมันก็แห้งคือกันได้เพิ่นว่า ข้างนี้งัวน้อย ตัวเกี้ยนอยู่กลางงัวใหญ่ขอก นั่นนะ
ค่ะ
มาเลยยาวมันเพิ่นยางลงไปทงพุ่น ยางไปเลยเพิ่น นี่ล่ะมันดีเพิ่นว่าเคยเห็นอยู่บ่เพิ่น ว่าเคยเห็นมันได้แล้วว่า
ค่ะ
นี่ละรอบแรกเคยเห็นบ่เพิ่นว่ามันก็บอกแน่นะ เลยว่าบ่ว่า เห็นบ่เห็นงัวน่ะงัวใหญ่เทียมกันแน่นี่เราว่า เออเห็นก็เห็นแหละล่ะบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเลยว่านั่นนั่นเฒ่านั่นก็เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
มาเล่นเฒ่านั่นล่ะเฒ่าเก่านั่นล่ะ
อืม
เฒ่าป้าโตนั่นล่ะ
อืม
เฒ่าหมอเล่นสล็อตนั่นล่ะ
โอ้
ค่ะ
หมอเปิดนั่นว่านั่นล่ะ
เฒ่าผู้มาให้สามตัวรอบก่อนนี่แม่นบ่คุณพ่อ
เออนี่มันนี่ล่ะเขาเกี่ยงกับป้าโตได้หาก็ได้ปลากระสันตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้ ครับ
ปลาดำ
ห่วยเพิ่นสิมา
ปลาโต ปลาโตตัวเก่านั่นล่ะปลาโตนะ
อืม บ่มันสิมาอีกแล้วบ่
บ่นุ่งเสื้ออีกทำได้เพิ่นนี่บ่เคยนุ่ง
ครับ
ค่ะ
เสื้อนะ
ครับ
โอ้บ่นุ่งเสื้อก็เขาเกลียนใส่มันอยู่หินมากัดบ่มันก็บ่ปากนำได้
อืม
เธอ นี่ไปเถินปอกปอกปอกไป ยาวไปส่งลงยำกลนไปก็มาหัวเมือจ้อย
อ
อืม
มาหยาทางได้ฝันคือไก่นึง
ืม
ฝันจ่อๆเลย
ฝันจะจ่อ
ผู้เฒ่าผู้เก่าผู้เคยเห็นมาเปิด
อืม
เออก็ว่าเฒ่าคนเพื่อกลางๆเฮานี่ละกลางคนนี่ละ
เลขให้เบิ่งนั่นล่ะ อืมเสื้อก็คือเก่าแต่งตัวคือเก่าเสื้อบ่ใส่กางเกงขาสั้น
เสือว่าใส่ปลาโตใส่ว่าก็สันตัวเก่านั่นล่ะครับเกี้ยน
ผู้เฒ่านี่แม่นผู้ที่มาเปิดเลขให้เบิ่งบ่คุณพ่อ
บ่แม่นผู้เฒ่าคนกลางๆนี่นะ
คนกลางๆคน
คนกลางๆนั่นละแม่นผู้เก่าบ่
แต่ว่าเป็นผู้เก่า
ว่าผู้เก่านั่นล่ะหมอนี่ล่ะ
อื
หมอนี่ล่ะเปิด
ม
ครับ
ปลาโตนั่นนี่ล่ะ
บ่มันสิมาอีกแล้วบ่
โอ้ทรงแบบเก่าเลย
เก่าใส่แบบเก่าผาตัวเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ผาขาสั้นดำๆ
ครับ
ปลาโตลายในแขนคือกันนะว่าแขนลายในนี่นี่
อืม ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ขี่มาขี่เกียน
ว่านี่ขี้เกียจว่าขี้เกียจ
โอ้
เลยถามมันก็บ่ปากน้องดอก เกี้ยนคนนั้นละเกี้ยนเคียงงัว
อืมเกียนเทียมงัว
อื
เกี้ยนเคียงงัวเกี้ยน
ม
บ่แม่นงัวเทียมเกียน
ว่าตัวนี้ตัวน้อยคนน่ะ
ครับ
ตัวนี้เกี้ยนตัวนี้ตัวใหญ่คนน่ะโอ้ว่าเลขมันเป็นไงเนาะเลยคิดว่า
อืม
เลขนี่มันเด็กน้อยมันอยู่หนาแล้วนะก็เลยแปลใส่เลขก็จะเอาตัวเด็ดๆมันก็194เท่านั้นแล้ว
194
194 เนาะ
เออเออมักตัวนี้ละตัวมัก
อืม 194
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวนี้
194 3ตัว
194 3ตัว
หางเดียวเน้นๆเลย
ค่ะ
เดียวๆเน้นนะพันเท่านี้ละ
นะ
ไปตัดเอาเนาะคุณพ่อ
แต่ตาใจก็ตาก็ซื้อ94ก็
อืม
เท่านั้นตัวก็
ค่ะ
194ตรงๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
194จะสิตัดซื้อแนวใดก็ซื้อเอา
194
ครับ
ตรงตัว
เลขงามขนาดค่ะท่านผู้ชม
ตัว 494 นี่
ก็
194งามงาม
494
คันผู้เพิ่นอยากเล่นผู้เพิ่นเล่นนั้นก็ เล่น494นำก็ได้ตัวมันมักนะ
ครับ เพราะว่างัวสองข้างเนาะ
งัวสองข้าง
494นำติดไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
ให้เพิ่นติดไว้นำเพราะว่างัวมันสองตัวแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
มันงัวน้อยตัวหนึ่งงัวใหญ่ตัวหนึ่งนะก็สิว่าเป็นมีหนึ่งน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อมักตัวใด
มัก194นะตัวมัก
มัก 194
มัก 194แห้งเนาะค่ะแต่ว่าก็ติด
แต่ว่าก็ 19494
494บ่คะคุณพ่อ
ติดไว้นั่นบ่
ค่ะ
494ติดไว้
494เนาะค่ะคุณพ่อให้ติดไว้ค่ะ
แต่ว่าเลขเขามาบอกเขาว่าสิเขาว่ามันแตกมันเปลี่ยนเด้อเขาก็บอกอยู่ต้องให้คลิปหันนะให้คลิป
เขาว่าจังไดคุณพ่อ
อัน 93 นั่นนะเพิ่น
ครับ 793
ให้ว่าหัน 793นั่น
ครับ
คลิปแรกบ่คะ
คลิปแรกเพราะมันเปลี่ยนไปแล้วได้เลขคนน่ะ
โอ
เลยมาพันตัวนี้ล่ะเห็นเกี้ยนเสียงงัวโอ้
้
อืม
เกี้ยนงัวเสียงเกี้ยนนี่ล่ะ
เขียนเทียมงัวคุณพ่อ
เขามาบอกเลยบอกคุณพ่อเขาบอกว่ามันเปลี่ยนเขาว่าบอก
เปลี่ยนแล้วเลข เรียกเปลี่ยนน่ะเขาว่า
โอ
แต่ว่าเก่ายั่งนะแต่
้
เจ้ามันอยู่
งัวน่ะเปลี่ยนนะเขาว่าเปลี่ยนมาถึงสองตัวนะ
อืม
เลยมามันมาพันเห็นงัวเสียงเกี้ยนว่า
โอ
อืม้
งัวน้อยงัวใหญ่นั่น
ค่ะ ฟังไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกคุณพ่อเพิ่นว่าเขาเปลี่ยนแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าเก่ายังคุณพ่อว่าค่ะ
เก่ามันไปใส่ยังอยู่กลาง
เก่ายังอยู่ว่าซั่น คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเราก็มาฝัน
หายไปหายมันก็ หายไปสามตัวกันมันหักเปลี่ยนเขาว่าเลขมันเปลี่ยนเขาว่า
อืม
เลขมันเปลี่ยนไอ้เด้อเขาก็บอกอยู่เขามาบอกนั่นละ
ครับ
เขาก็มาบอกอยู่
มาบอกย่างมาบอก
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณพ่อ
ยักหนีแต่เสียงเขาว่าเลขเปลี่ยนแล้วเขาว่าเขาบ่เห็นเขาหรอก
โอ้ ได้ยินแต่เสียงมาห้องบอกเลยว่าเลขเปลี่ยนแล้ว
มาห้องบอก เปลี่ยนเลขแล้วนั่นเลขมันเปลี่ยนกันแล้วมันเปลี่ยนโตแล้วคนละ
โอ้
เลยมานอนมือใหม่มาฝันเห็นเลขตัวนี้ล่ะเห็นเกี้ยนเทียมนี่ละงัวเทียมเกี้ยนนี่ละ
งัวเทียมเกียน
งัวเทียมเกียนเนาะค่ะคุณพ่อก็สิเว้ายากแหน่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชม
อยากงัวเทียมเกี้ยน
เป็นงัว
ค่ะ
มัน
เทียมเกียนก็ดีเด้อแต่เป็นเกียนเทียมงัว
เคยเห็นยินเนาะ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็วัวเทียมเกวียนเนาะค่ะ
ก็ดีเนาะ
วัวเทียมเกวียน
ค่ะ
ตัวเลขคุณพ่อเพิ่นขายมา
ค่ะ
194เนาะ 194
194นะมันต้องมักมามัก
ค่ะ
มักแห้งคือ
เน้นๆแน่
มักแห้งคือ194เนาะค่ะคุณพ่อให้มา
194
ต้นเน้นมันนะ
194ค่ะ
ตัวกันไว้ก็ 494
ตัวกันกับ 494เนาะค่ะ
ครับ
นี่ละ
อ่ะ
มีเท่านี้ละ
ค่ะ
สองชุด
พันเท่านี้บ่พันยาว
ค่ะแต่ว่ากับ
อายุบ่เอาบ่อายุ
พอเอา
เน้นให้เนาะค่ะเน้นแอดกับสิวงกลมให้ค่ะท่านผู้ชม
เน้นนี่ละหนึ่งตัวนี้ละ
ค่ะ
194เนาะ
ใช่
194เลขงามอยู่นั่นเลขตัวนี้
ครับ
งาม
เป็นเลขตีจากฝันเนาะคุณพ่อเนาะ
ที่จะผัน
ค่ะ
ซ้ำเป็นโตมันผลซ้ำเห็นโตมันผลเลยเนี่ย
คุณพ่อว่าซั่น
ซ้ำเห็นโตเลยแม่นบ่คุณพ่อ
แสดงว่าคุณพ่อนี่มั่นใจ194แห้งเนาะ
ซ้ำเห็นโตมันเลยเลยเนี่ย
ซ้ำเห็นตัวมันเลยคุณพ่อว่าซั่น
ค่ะ
เทวดาที่บนนุ่งเสือนี่มาให้เด็กคน
มีลายพร้อมในเพิ่น ลายในแขน
ซักลายพร้อมบ่
แต่
ลาย
คุณพ่อ
มั่นใจมั่นใจสุดก็คือเป็นผู้เก่าเนาะคุณพ่อ
เทวดา
มันใจว่าผู้เก่านั่นล่ะ
เนาะเป็นผู้เก่าฝันเห็นผู้เก่ามาหา
ผู้มาบอกหันล่ะ
คนที่มาเปิด้เลขให้
โอ
ผู้มาเปิดเลขให้เมืองนั่นล่ะ
เบิ่งรอบก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะเอาคุณพ่อ
แต่ว่าบ่ อยากปากน้ำดอกเพิ่นบ่อยากปากน้ำไผดอก
ค่ะ โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยค่ะ
ถือโซ่จักหน่อยเนาะอ่ะ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะในคลิปนี้ที่คุณพ่อเพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ เป็นตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มาเป็นตัวเลข 2ชุดเนาะ194กับ494
ค่ะ 194ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเด่นของเพิ่นเลยค่ะเน้นเนาะค่ะ
ครับ
เลขตีจากฝันค่ะส่วน494นี่เป็นตัวกันเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
กันไว้นำแน่ค่ะตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะถ้าสองตัวค่ะ
ครับ งวดวันที่ 1กรกฎาคม2567นะครับเนาะนี่ก็เป็น
อ่า
ค่ะ
แนวทางตัวเลขในคลิปที่2ของพ่อเป็ดของเฮาครับผม
ค่ะ
194 194มั่นใจคักแห้งว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
เป็นช่วงกลางเนาะคุณพ่อเนาะ
เออตรงกลาง
อ่ะ
ค่ะฝันช่วงกลางก็รอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชม
เอาคนไทย
ครับ
ค่ะสิมีโค้งสุดท้ายบ่เนาะค่ะถ้าเกิดว่า
บ่มีแต่ว่าตัวนี้ละ
ฝันบ่ฝันจังใดก็สิมาย้ำให้ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะสิมาตามคุณพ่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าฝันอีกเนาะสาวหนิงก็แสดงว่าฟันธง
มันอยู่ มันท่งมันอยู่
ค่ะ
ตัวนี้เลย
พอดี
ฝันหรือบ่ฝันเดี๋ยวแอดสิมาย้ำให้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
สิมาย้ำถ้าเกิดว่ามาตามโค้งสุดท้ายแล้วถ้าคุณพ่อเพิ่นว่าเลขตัวเก่าก็คือเลขตัวเก่าเนาะค่ะถ้าคุณพ่อบ่ฝันค่ะ
เออเท่านั้นล่ะ
ครับ
ถ้ามีตัวใหม่เพิ่มเติมก็รอชมในคลิปโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วพันซ้ำนี่เนี่ยว่าซ้ำบ่พันยาวคือหมู่ดอกพันเอา
อืม
ฝันสั้นๆแต่ก็แม่นเนาะคุณพ่อเนาะ
สั้นๆแต่ว่ามันพันมันแต่ว่า สมซ้ำเห็นโตมันพุ่นแหละคือว่าเลข
ซ้ำเห็นโตเลยเพิ่นน่ะ
คุณพ่อ แสดงว่าคุณพ่อมั่นใจตัวนี้แฮง
มันซ้ำเห็นโตมันเพราะว่ามันบ่เคยเห็นแน่ในเทื่อนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
หมอมากกับหมอเก่าคือเก่านั่นล่ะแต่ปลาโตคือเก่า
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันหักมันบ่ได้นั่งมื้อนี้มันขับเกียนมันขับเกียนไปนะ
มันกับเกียนมารอบนี้
อืมค่ะ
เพราะว่ามันขับเกียนมา
มันเฮ็ดให้
ค่ะ
ครับ
เห็นมันเฮ็ดให้เห็น
ค่ะ
สุเสือมันบ่ได้นะมันนั่งเล่นกันเล่นลอดเล่นหยังมันเล่นกันพนันมัน
ครับ
อืมค่ะ
แต่รอบนี้มาแบบขี้เกียจมาเลย
มาแบบขี้เกียจมาหามาย่างมาชวนกันถามกันเลยแต่ว่ามันบ่เว้า
ครับ
อืม
นำหรอก แต่เห็นมันขับเกียนเท่านั้นล่ะ
เห็นยามได้ถามก็บ่เว้านำมันเที่ย
บ่เคยเว้า
โอ
แนม้เฮาอยู่แต่บ่ปาก
ค่ะแสดงว่าบ่แม่นคนเนาะคุณพ่อเนาะ
ผีแต่ผีนั่นล่ะเจ้า
อืม
ผีม่อนตัวเก่ามันล่ะซุ่มผู้ชายซุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันบ่ปากมันคนผีบ่ปากคน
ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะที่คุณพ่อนี่บ่แพงแนวทางเนาะค่ะมายามใดถ้าฝันคุณพ่อก็เว้าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
เออแม่นคันพันก็บอกบ่พันก็บ่บอกแล้วบ่ฮู้
ค่ะ
อืมครับ
เว้า
ค่ะบ่แพงแนวทางเนาะค่ะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีทำบุญใส่บาตรตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เอ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเพชรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อเขาดีส่งมาทุกคนเด้อติดโตไว้เนาะในเลขม่วน
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ให้โชคให้มานนะครับเนาะสาธุสาธุ